สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลสาม ของโรงเรียน Piyabutsuksakorn คุณครูชื่อคุณครูเนตรนภาเดิมหลิ่ง หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูแป้งนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องจำนวนหรรษากัน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จำนวนหรรษา ก่อนอื่นเรามาทราบกันก่อนนะคะว่าการเรียงลำดับจำนวนคืออะไร การเรียงลำดับจำนวนคือการเปรียบเทียบจำนวน โดยสามารถเรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยได้อย่างถูกต้องค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ในฟาร์มแสนสุขแห่งนี้มีสัตว์อะไรบ้าง และมีจำนวนเท่าไหร่ มาลองนับกันค่ะ วัว มีจำนวนกี่ตัวคะ ลองนับดูค่ะ วัวมีจำนวน หนึ่งตัวนะคะ ต่อไปค่ะ แกะ มีจำนวนกี่ตัวคะ ลองนับดูค่ะ แกะมีจำนวน สองตัวค่ะ ต่อไปค่ะ กระต่าย เด็กๆลองนับกระต่ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม กระต่ายมีจำนวนทั้งหมด สามตัว ต่อไปค่ะ เด็กๆลองนับเป็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็ดมีจำนวนทั้งหมด สี่ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกไก่มีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว ลองนับดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีจำนวนทั้งหมด ห้าตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนจากสัตว์ในฟาร์มแสนสุขนะคะ ว่าสัตว์ชนิดใดมีจำนวนน้อยและเรียงลำดับจนไปถึงสัตว์ที่มีจำนวนมากค่ะ เริ่มนับนะคะ วัวมีกี่ตัวคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง วัวมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งตัวนะคะ ต่อไปค่ะ กระต่ายค่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม กระต่ายมีจำนวนทั้งหมด สามตัว ต่อไปค่ะ แกะนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง แกะมีจำนวนทั้งหมด สองตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกไก่ มีจำนวนทั้งหมดกี่ตัวคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกไก่มีจำนวนทั้งหมด ห้าตัว ต่อไปค่ะ เป็ด มีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว ลองนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็ดมีจำนวนทั้งหมด สี่ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาลองเปรียบเทียบดูนะคะ จากสัตว์ที่มีจำนวนน้อยไปหาสัตว์ที่มีจำนวนมากค่ะ เริ่มจากจำนวนของวัวนะคะ กับจำนวนของกระต่าย หนึ่งกับสาม เด็กๆคิดว่าจำนวนใดน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือ หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนของวัว หนึ่งตัวและจำนวนของแกะ สองตัว หนึ่งกับสอง จำนวนใดน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือ หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนของวัวหนึ่งตัว และจำนวนของลูกไก่ ห้าตัว หนึ่งกับห้า จำนวนใดน้อยที่สุดคะ คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนของวัวหนึ่งตัว กับจำนวนของเป็ดสี่ตัว จำนวนใดน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือ หนึ่งนั่นเองนะคะ แสดงว่า หนึ่ง คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูจำนวนต่อไปกันเลย อ่า มาดูจำนวนของ กระต่ายนะคะ สามตัว และจำนวนของแกะสองตัวนะคะ สามกับสอง ตัวเลขใดคะ มีค่าน้อยที่สุดเลย นั่นก็คือ สอง นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้สองคือจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วใช่ไหมคะ จำนวนของแกะสองตัว กับลูกไก่จำนวนห้าตัว จำนวนใด น้อยที่สุดคะ นั่นก็คือจำนวนของแกะสองตัวใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จำนวนของแกะสองตัวและจำนวนของเป็ดสี่ตัวนะคะสองกับสี่เด็กๆคิดว่าจำนวนใดน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือสองนั่นเองนะคะ แสดงว่าสองคือจำนวนที่น้อยกว่าสาม ห้าและสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เหลือจำนวนใดคะ เหลือจำนวนของกระต่าย จำนวนของลูกไก่ และจำนวนของเป็ดนะคะ มาดูจำนวนของกระต่ายและจำนวนของลูกไก่กันค่ะ จำนวนของกระต่ายสามตัว และจำนวนของลูกไก่ห้าตัวเนี่ยค่ะ จำนวนใด น้อยที่สุดคะ นั่นก็คือจำนวนของ กระต่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนกระต่ายสามตัว กับจำนวนของเป็ดสี่ตัว จำนวนใดน้อยที่สุดคะ ก็ยังเป็นจำนวนของกระต่ายสามตัวนั่นเองนะคะ แสดงว่า สามคือจำนวนที่น้อยกว่าสี่และห้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนของลูกไก่ห้าตัว และจำนวนของเป็ดสี่ตัว จำนวนใดน้อยที่สุดคะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว จำนวนของเป็ดคือจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนของลูกไก่นะคะ แสดงว่าสี่คือจำนวนที่น้อยกว่าห้านั่นเอง ตอนนี้เราเหลือจำนวนของลูกไก่ ห้าตัว แสดงว่า ห้าคือจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ เราลองมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เรียงได้ดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย เมื่อครู่เราเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเรียงลำดับจากมากไปน้อยดูค่ะ เด็กๆลองนับวัวค่ะ หนึ่ง วัวมีหนึ่งตัว ต่อไปค่ะ กระต่าย หนึ่ง สอง สาม กระต่ายมีสามตัว ต่อไปค่ะ แกะ นับค่ะ หนึ่ง สอง แกะมีสองตัว ต่อไปค่ะ ลูกไก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกไก่มีห้าตัว ต่อไปค่ะ เป็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็ดมีสี่ตัว เราลองมาเรียงลำดับกันดูนะคะ จากจำนวนที่มีค่ามากไปหาจำนวนที่มีค่าน้อยกันค่ะ เริ่มจากจำนวนของวัวหนึ่งตัว และจำนวนของกระต่ายสามตัว หนึ่งกับสาม จำนวนใดมากกว่าคะ คือ สามนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จำนวนของกระต่ายสามตัวกับจำนวนของแกะสองตัว จำนวนใดมากที่สุดคะ คือจำนวนของ กระต่ายนั่นเองนะคะสามตัว ต่อไปค่ะ จำนวนของกระต่ายสามตัวกับจำนวนของลูกไก่ห้าตัวนะคะจำนวนใดมากที่สุดคะ นั่นก็คือ จำนวนของลูกไก่นั่นเองนะคะห้าตัว ต่อไปค่ะ จำนวนของลูกไก่ห้าตัวกับจำนวนของเป็ดสี่ตัวจำนวนใดมากที่สุดคะ นั่นก็คือจำนวนของลูกไก่ห้าตัวนะคะ แสดงว่าห้าคือจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนของวัวหนึ่งตัวกับจำนวนของกระต่ายสามตัวนะคะ จำนวนใดมีค่ามากที่สุดคะระหว่างหนึ่งกับสาม นั่นก็คือจำนวนของกระต่ายสามตัวนั่นเอง ต่อไปค่ะ ตอนนี้เลขที่มากที่สุดก็คือเลขสามที่คุณครูวงนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเปรียบเทียบ จำนวนกระต่ายสามตัวกับจำนวนของแกะสองตัว จำนวนใดมากที่สุดคะ ระหว่างสามกับสอง คือ จำนวนของกระต่ายสามตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราลองมาเปรียบเทียบ กระต่ายสามตัวกับเป็ดสี่ตัวกันดูนะคะ ระหว่างสามกับสี่จำนวนใดมากที่สุดคะ นั่นก็คือ จำนวนของเป็ดสี่ตัวนั่นเองนะคะ แสดงว่าสี่คือจำนวนที่มีค่ามากกว่าหนึ่ง สาม สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้เหลือจำนวนของวัวหนึ่งตัว กระต่ายสามตัว แกะสองตัวนะคะ จำนวนของวัวหนึ่งตัว เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนของกระต่ายสามตัว จำนวนใดมีค่ามากที่สุดคะ นั่นก็คือ จำนวนของกระต่ายสามตัวนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนของกระต่ายสามตัว กับจำนวนของแกะสองตัว จำนวนใดมากที่สุดคะ ระหว่างสามตัวกับสองตัว ก็ยังเป็นจำนวนของสามนั่นเองค่ะ แสดงว่าสามคือจำนวนที่มากกว่าหนึ่ง และมากกว่าสองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเหลือจำนวนของวัวหนึ่งตัวกับจำนวนของแกะสองตัวนะคะ มาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ระหว่างจำนวนของวัวหนึ่งตัวกับจำนวนของแกะสองตัว จำนวนใดมากที่สุดคะ หนึ่งกับสองเปรียบเทียบกันดูค่ะ นั่นก็คือ สองนะคะ มีค่ามากกว่าหนึ่งค่ะ แสดงว่าสองนะคะ มีค่ามากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเหลือจำนวน ของวัวหนึ่งตัว แสดงว่าวัวหนึ่งตัวเนี่ยมีค่าน้อยที่สุดเลย เราลองมาเรียงลำดับจากมากไปน้อยดูนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งเรียงได้จากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆลองนับจำนวนของไข่นกกระทาดูนะคะ มีทั้งหมดกี่ฟอง มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม ฟองนั่นเอง ต่อไปค่ะ ลองนับจำนวนของไข่ไดโนเสาร์ดูนะคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่ฟอง มีจำนวนทั้งหมด เจ็ด ฟองนั่นเอง ต่อไปค่ะ ลองนับจำนวนของไข่ไก่ดูนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบ ฟองค่ะ ต่อไปค่ะ การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก การเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เด็กๆนับไข่นกกระทาสิคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไข่นกกระทามีจำนวนทั้งหมด สิบสาม ฟอง ต่อไปค่ะ ไข่ไก่ มีจำนวนทั้งหมดกี่ฟอง ลองนับดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไข่ไก่มีจำนวนทั้งหมด สิบ ฟอง ต่อไปค่ะ ไข่ไดโนเสาร์มีจำนวนทั้งหมดกี่ฟอง ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีจำนวนทั้งหมด เจ็ด ฟอง ต่อไป มาเรียงลำดับกันดูนะคะ จากน้อยไปหามากกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ ตอนนี้เรามีไข่นกกระทาจำนวน สิบสาม ฟอง ไข่ไก่จำนวน สิบ ฟอง ไข่ไดโนเสาร์จำนวน เจ็ด ฟอง จำนวนใดคะ ที่มีค่าน้อยที่สุด ระหว่าง สิบสาม สิบ และ เจ็ด นั่นก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไประหว่าง สิบสาม และ สิบ จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือ สิบ นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่จำนวนเดียวนั่นก็คือจำนวนของไข่นกกระทา สิบสาม ฟอง แสดงว่าเป็นจำนวนที่ มากที่สุดนั่นเองนะคะ เราจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ดังนี้นะคะ คือ เจ็ด สิบ และ สิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ การเรียงลำดับจากมากไปน้อย การเรียงลำดับ จากมากไปน้อยนะคะ มีไข่นกกระทาจำนวน สิบสาม ฟอง มีไข่ไก่จำนวน สิบ ฟอง มีไข่ไดโนเสาร์จำนวน เจ็ด ฟอง เรียงลำดับจากมากไปน้อย ได้ดังนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่าระหว่าง สิบสาม สิบ และ เจ็ด เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดคะ เดี๋ยว เอาใหม่ เด็กๆ คะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วจำนวนของไข่นกกระทาจำนวน สิบสาม ฟอง จำนวนของไข่ไก่จำนวน สิบ ฟอง และจำนวนของไข่ไดโนเสาร์จำนวน เจ็ด ฟอง จำนวนใดมีค่ามากที่สุดคะ ระหว่าง สิบสาม สิบ และ เจ็ด ค่ะ นั่นก็คือ สิบสาม นั่นเองนะคะ มีจำนวนมากที่สุดเลย ตอนนี้ เรามีจำนวนของไข่ไก่ สิบ ฟอง และจำนวนของไข่ไดโนเสาร์ เจ็ด ฟอง ระหว่าง สิบ และ เจ็ด เด็กๆคิดว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่าคะ นั่นก็คือ สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเหลือแค่จำนวนของไข่ไดโนเสาร์จำนวนเดียวแล้วค่ะ นั่นก็คือ เจ็ด แสดงว่า เจ็ด มีค่าน้อยที่สุดเลยนะคะ เราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ดังนี้นะคะ คือ สิบสาม สิบ และ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เด็กๆดูนะคะ ตอนนี้คุณครูมีเลขอะไรให้กับเด็กๆคะ เป็นเลขไทยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราไม่มีรูปภาพแล้วนะคะ เลขที่เด็กๆเห็นมีเลขอะไรบ้างคะ เจ็ด สิบ สิบสอง และห้า จำนวนใดคะ ที่มีค่าน้อยที่สุด นั่นก็คือ ห้า นั่นเองนะคะ แสดงว่า ห้า คือจำนวนที่น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้ มีเลข เจ็ด สิบ และ สิบสอง นะคะ จำนวนใดคะที่มีค่าน้อยที่สุด คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเหลือแค่สองจำนวนแล้วนะคะ นั่นก็คือ สิบ และ สิบสอง นะคะ ระหว่าง สิบ และ สิบสอง จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือ สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเหลือแค่จำนวนเดียวแล้วค่ะ นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ แสดงว่า สิบสอง คือจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเรียงจากน้อยไปมาก ได้ดังนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การเรียงลำดับจากมากไปน้อย การเรียงลำดับจากมากไปน้อย มีจำนวนของ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด และ ยี่สิบ นะคะ ทั้งสี่จำนวนนี้ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เด็กๆคิดว่าจำนวนใดมีค่ามากที่สุดคะ คือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แสดงว่า ยี่สิบ คือจำนวนที่มากที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเหลือ สาม จำนวนนะคะ คือ สิบเก้า สิบแปด และ สิบเจ็ด จำนวนใดคะ ที่มีค่ามากที่สุด นั่นก็คือ สิบเก้า นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเหลือแค่ สอง จำนวนนะคะ นั่นก็คือ สิบแปด และ สิบเจ็ด เด็กๆคิดว่า สิบแปด และ สิบเจ็ด เนี่ย จำนวนใดมีค่ามากที่สุดคะ คือ สิบแปด นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราเหลือแค่หนึ่งจำนวน นั่นก็คือ สิบเจ็ด แสดงว่า สิบเจ็ด คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ เราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ดังนี้นะคะ ต่อไปค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าการเรียงลำดับจากมากไปน้อย และการเรียงลำดับจากน้อยไปมากเนี่ย เรียงลำดับได้อย่างไร เราลองมาเล่นเกมกันดูดีกว่าค่ะ ว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่านะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เด็กๆลองเรียงลำดับจากน้อยไปมากดูสิคะ คุณครูจะมีเวลาให้เด็กๆคิดนะคะหมดเวลาค่ะ เราลองมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากกันเลยค่ะ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ตัวเลขเหมือนเดิมเลยค่ะ มีจำนวนของ หก สี่ และ หนึ่ง นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ ตัวเลขตอนนี้นะคะ จะเป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ว่าใครตอบเหมือนครูแป้งบ้าง ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย เรียงลำดับจากมากไปน้อย มีจำนวนของ ห้า แปด และ สิบ เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆเรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวเลขใดมีค่ามากที่สุด ตัวเลขใดมีค่ามากที่สุดนะคะ คุณครูมีตัวเลือกให้เด็กๆ สี่ตัวเลือกนะคะ คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองูนั่นเองนะคะ คุณครูจะมีเวลาให้เด็กคิดนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือ งองู จำนวนของ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลขใดมีค่าน้อยที่สุด ตัวเลขใดมีค่าน้อยที่สุด นะคะ คุณครูมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองูให้เด็กๆเลือกและลองคิดดูนะคะ ว่าจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วค่ะ เวลาค่ะ คำตอบคือ คอควาย จำนวนของ สิบ นั่นเองนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจกันไปพอสมควร วันนี้ครูแป้งก็มีการบ้านมาให้กับเด็กๆด้วย เป็นการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆทำการบ้านหน้าที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆทำการบ้านหน้าที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เด็กๆอย่าลืมหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย